ก็สวัสดี ปีใหม่วันตรุษจีนครับ เพื่อนๆสมาชิกขับรถผู้บริหารทุกๆคน วันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆรับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับวันนี้ ก็ ปีนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ ขับรถผู้บริหารทุกๆคนก็ได้ อั่งเปาได้โบนัสกันเยอะๆนะครับผม ส่วนผมก็ รอลุ้นอยู่เหมือนกันครับยังไม่ได้เหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้ก็ ไม่ได้หยุดครับเป็นวันอาทิตย์แล้วก็ตรงกับ วันตรุษจีนพอดีตอนแรกก็เหมือนจะได้หยุดนะครับแต่ว่าพอดีว่าเจ้านาย ไลน์ไป เจ้านายไลน์ไปก็ต้องรีบมาทำงานครับ <laughs> ไม่กล้าหยุดครับวันตรุษจีน <laughs> เดี๋ยวไม่มีผลงาน ก็ต้องทำตัวให้มัน ตามเขาเรียกว่า วันสำคัญครับตามกาลเทศะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของ คนจีนนะ ไม่มีธุระอะไรจำเป็นเราก็ต้องมา ก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเราด้วยครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลัง ออกเดินทางไปรับ แม่บ้านครับผมไปรับแม่บ้านที่ สมุทรสาคร ก็คือ วันนี้เดี๋ยวมี กิจกรรมตอนเย็นครับก็มีทานข้าวกับบรรดา ญาติพี่น้องของเจ้านายอันนี้ก็ กำลังออกจากบ้านเดินทางมารับแม่บ้านครับวันนี้ก็วิ่ง ฉุกละหุกเหมือนกันครับเพื่อนๆก็มีงานหลายงานเลย แต่ก็วันนี้วิ่ง สะดวกสบายครับรถไม่ติดครับรถโล่งมากเลยวันนี้ออกจากบ้านมาก็ บ่ายโมงนี่ก็เป็นเวลา ประมาณบ่ายโมง30 40ก็จะถึงนะครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเดินทางไปรับแม่บ้านกันครับ ก็ อีกรอบครับก็ ให้เพื่อนๆทุกคนเนาะสมหวัง กับสิ่งที่ ตั้งใจแล้วก็ขอให้เจ้านาย ได้ รับมอบโบนัสให้ทุกคนเยอะๆนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่คนจีนอีกรอบหนึ่งครับผม